เด็กที่มีนัดฉีดวัคซีนสามารถเลื่อนได้นานแค่ไหนค่ะ การฉีดวัคซีนของเด็กนะคะ ดีที่สุดควรที่จะไปฉีดตามนัด แต่ถ้าหากไม่สะดวกไม่สามารถไปได้ตามนัด คุณแม่ก็สามารถเลื่อนได้ดังนี้นะคะ วัคซีนที่ต้องฉีดตามกำหนดการตามนัดหรือว่ากำหนดการเดิมนะคะ ก็คือวัคซีนป้องกันวัณโรคนะคะ ก็คือต้องฉีดทันที วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีก็ต้องฉีดทันทีในช่วงแรกเกิดนะคะ หรือว่าช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะวัคซีนป้องกันการติดเชื้อภายหลังสัมผัสโรคนะคะ เช่นพวกโรคพิษสุนัขบ้า บาดทะยัก หรือว่าโรคอีสุกอีใส อันนี้ก็ต้องฉีดทันทีนะคะ แล้วก็วัคซีนสำหรับเด็กแรกเกิด อ่ะ อันนี้ก็ต้องฉีดทันทีก็คือป้องกันวัณโรคไวรัสตับอักเสบ บีนะคะ สำหรับวัคซีนที่เลื่อนออกได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ได้แก่วัคซีนในช่วง หก เดือนแรกค่ะ เช่น วัคซีนรวม คอตีบ บาดทะยักไอกรนนะคะ ฮิป ไวรัสตับอักเสบ บี วัคซีนป้องกันโปลิโอ วัคซีนโรตา วัคซีนนิวโมคอคคัส หรือว่านิวโมเนียนั่นเองค่ะ วัคซีน ในช่วง เก้าถึงสิบแปด เดือนนะคะ ก็คือวัคซีนไข้สมองอักเสบนะคะ เจ อี วัคซีนหัด หัดเยอรมัน แล้วก็คางทูม แล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ อันนี้คือวัคซีนที่สามารถเลื่อนได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะสำหรับวัคซีนที่เลื่อนออกได้ สองถึงสี่ สัปดาห์ ได้แก่วัคซีนในช่วง หนึ่ง ปี หก เดือนถึง สี่ ปีค่ะ ก็ได้แก่วัคซีนรวม คอตีบ บาดทะยักไอกรน และโปลิโอ ครั้งที่ สี่ และ ห้า แล้วก็วัคซีนนิวโมคอคคัส หรือวัคซีนป้องกันนิวโมเนีย ครั้งที่ สาม หรือ สี่ วัคซีนไวรัสตับอักเสบ A และวัคซีนอีสุกอีสุกอีใส อันนี้คือวัคซีนที่สามารถเลื่อนได้ สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะสำหรับวัคซีนที่เลื่อนได้มากกว่า หนึ่ง เดือนนะคะ หรือว่ารอให้อยู่ เหตุการณ์สงบระยะระบาดของโรคสงบลงก็ได้ได้แก่นะคะ วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกและวัคซีนป้องกันคอตีบบาดทะยักไอกรนชนิดไร้เซลล์ในเด็กโต อันนี้คือวัคซีนที่สามารถเลื่อนได้มากกว่า หนึ่ง เดือน สรุปแล้วนะคะ การที่จะพาลูกไปรับวัคซีนแนะนำว่าให้ไปตรงตามวันนัด หากเราไม่สามารถนะคะไปตามวันนัดได้แนะนำว่าให้เลื่อนออกไม่ให้เลื่อนเข้านะคะ สมมตินัดวันที่สิบไม่ให้ไปฉีดก่อนวันที่สิบ แต่สามารถไปฉีดหลังวันที่สิบได้ ซึ่งการฉีดเลื่อนได้มากแค่ไหนนะคะ เมื่อกี้โค้ชก็อธิบายไปแล้วว่ามีวัคซีนตัวไหนบ้างเลื่อนได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สองถึงสี่ สัปดาห์ หรือว่าเลื่อนได้มากกว่า หนึ่ง เดือน ยังไงคุณแม่ก็ลองศึกษารายละเอียดทีนึง หรือสามารถโทรสอบถามได้นะคะที่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าเอกชนนั่นเองค่ะ